สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้ค่ะ เรายังอยู่กับดาวตกก่อเกิดรักนะคะ เรามา พูดถึงดราม่าที่จะเป็นดราม่าใหญ่เลยละกันของเรื่องดาวตกก่อเกิดรักนะคะ หลังจากที่พระเอกของพวกเราต้องผ่านด่านเคาะนะคะ ในการที่ต้องดับสลายไปในครั้งแรก แล้วก็มีดวงจิตที่นางเอกของพวกเราสามารถจะไปรวบรวมกลับมาได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอกลับมาได้แล้วเนี่ยทางด้านของแดนสนธยาซึ่งยังมีองค์ราชันอยู่นะคะ ก็พยายามที่จะฆ่าให้ตายให้ได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็มีการไป พูดถึงนะคะจุดกำเนิดของนางเอกของพวกเราแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้เส้นเลือดนะคะ เส้นเลือดนางเอกของพวกเราซึ่งเราจะเห็นว่าบางทีจะมีการถ่ายทำถึงตรงนั้นใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนางเอกนะคะ ตามต้นกำเนิดแล้วพวกเราจะจำได้ว่าจะมีพลังนะคะ คือต้นไม้ต้นนั้นน่ะดูดซับพลังที่ชั่วร้ายบางอย่างเข้าไป เพียงแต่ว่าในส่วนครึ่งหนึ่งที่เป็นดอกไม้ของนางเอกเนี่ยส่วนที่เป็นเย่ฐานนะคะ ก็คือจะเป็นส่วนที่ชั่วร้ายสุดๆค่ะ ส่วนทางด้านของนางเอกอีกท่านหนึ่งก็คือชิงขุยนะคะ ตัวละครตัวนั้นก็จะเป็นส่วนที่เป็นส่วนดีนะคะ เป็นส่วนของนางฟ้า เป็นส่วนของเซียนทั้งหมด มีโชคชะตามาอย่างดี แต่ว่าของนางเอกเนี่ยจะมีความเป็นมาร มีเส้นเลือดมารอยู่ในนั้นนะคะ แต่ว่าถูกผนึกเอาไว้ค่ะ ทีเนี้ยก็ทำให้นะคะ พอต่อมาตัวตนที่ซ่อนอยู่ อันนี้จะเป็นดราม่าสุดท้ายของเรื่องก็คือ ตัวตนที่ซ่อนอยู่ในเส้นเลือดของเย่ถานนะคะ ก็จะถูก เปิดผนึกออกมาโดยความบังเอิญค่ะ แล้วมันก็ทำให้นะคะถูกมาเข้าทางมารเอาง่ายๆ เข้าสู่ทางมารแล้วก็เกือบที่จะเป็นปีศาจอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็มีเซาเตี้ยนโยฉินอยู่นะคะ ซึ่งเขาจะต้องคือด้วยหน้าที่ของเขาเขาจะต้องสละชีพเนาะในการที่จะช่วยให้ภพต่างๆ ในดินแดนต่างๆ อยู่กันอย่างเป็นสุขนั่นแหละค่ะ แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะคะ มารที่เป็นตัวสุดท้ายเลยที่เขาจะต้องสู้ด้วยก็คือเย่ถานนี่แหละ มันก็เลยทำให้ต้องมีการเสียสละณจุดนั้นขึ้นมาในนิยายต้นฉบับนะคะ แต่ว่าพอเราดูเส้นเรื่องในละครแล้วเนี่ยพวกเราจะเห็นว่าละครไม่ได้สร้างอะไรที่ทำให้คนดูรู้สึกโหดร้ายอ่ะเพื่อนๆสังเกตไหมมันจะมีกิมมิคที่ทำให้พอเจ็บช้ำไปสักฉากหนึ่งน้ำตาหยดไปฉากหนึ่งอีฉากถัดมานะคะ มันก็จะมีแนวทางของการแก้ปัญหาให้นะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นไปตามที่ลือกันบนเหวยป๋อว่าเรื่องนี้น่าจะจบแบบมีความหวังนะคะ ก็คือคู่ของเซาเตี้ยนโยฉินกับคู่ของเย่ถานก็น่าจะมีความสุขได้เหมือนคู่ขององค์ราชันองค์ใหม่ก็คือ เฉาเฟิงนะคะของแดนสนธยากับทางองค์หญิงชิงขุยที่ไปอยู่ที่นั่นนะคะก็น่าจะเป็นไปในทางที่ดีค่ะแต่อย่างไรก็ตามใน episode นี้หวานก็จะมาบอกเพื่อนๆว่านะคะก็ในพล็อตเรื่องในนิยายต้นฉบับเนี่ยคือมันก็จะเป็นดราม่าในช่วงที่ใหญ่ที่สุดในช่วงท้ายเรื่องก็คือเย่ถานเนี่ยก็จะกลายเป็นมารค่ะแต่ก็ยังไม่ complete เท่าไหร่นะคะยังไม่สมบูรณ์ที่สุดแต่ว่าคือยังมีจิตใจที่นึกถึงพระเอกได้นั่นเองค่ะนึกถึงเซาเตี้ยนโยฉินได้นั่นเองนะคะพลังนะคะของนางเอกเนี่ยในช่วงที่เป็นมารแข็งแกร่งขนาดไหนก็แข็งแกร่งขนาดที่มารที่ถูกผนึกอยู่ที่ดินแดนดึกดำบรรพ์นั่นแหละค่ะเป็นแนวของเทพมารแบบนั้นเลยนะคะ <laughs> ก็ทำให้เป็นงานหนักของเซาเตี้ยนโยฉินมากๆเลยค่ะที่จะต้องไปปิดผนึกที่นั่นอีกทีแล้วก็ปราบปีศาจนะคะผลักออกไปให้อยู่ที่นั่นนะคะถ้าเกิดว่าโชคชะตาไม่เล่นตลกกับพวกเขาเนี่ยเรื่องนี้มันก็จะไม่เศร้ามากในจุดที่ว่าพระเอกกับนางเอกจะต้องมาแบบสู้กันมาฆ่าฟันกันอะไรแบบนี้เนาะแต่ถ้าเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะคะก็คือการสลับเกี้ยวกันแล้วก็คนที่เป็นมารสุดๆอย่างนางเอกของพวกเรานะคะก็กลายมาเป็นเจ้าสาวซึ่งต่อมาก็มีความรักใคร่กลมเกลียวกับพระเอกคือเซาเตี้ยนโหยฉินอย่างมากๆเลยนะคะก็ทำให้เวลาที่ต้องต่อสู้กันมันก็เลยเป็นอะไรที่เจ็บปวดหัวใจของคนที่อ่านนิยายหรือว่าคนที่ดูละครนะคะถ้ามันมีฉากนี้ขึ้นมาค่ะซึ่งหวานว่าน่าจะมี ถ้าไม่มีมันก็ขาดไฮไลท์ไปนะคะส่วนทางด้านของชิงขุยนางเอกพระเอกอีกคู่หนึ่งกับ เฉาเฟิงนั้นนะคะเฉาเฟิงก็ต้องโดนหนักเช่นเดียวกันเพราะว่าเขานะคะนอกจากที่จะรัก นางเอกก็คือชิงขุยมากๆแล้วเนี่ยเขาก็ต้อง ทำนะคะเพราะว่าองค์ราชันกว่าจะลงจากบัลลังก์ก็นานอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำเพื่อที่จะให้พ่อโปรดด้วยถ้าไม่โปรดก็คือชีวิตก็ไม่รอดนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจุดเปลี่ยนก็จะเข้ามาแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวท่านแม่นะคะของเฉาเฟิงก็จะถูกนำมาใช้เป็นหมากแล้วก็ น่าจะคือในนิยายต้นฉบับก็เสียชีวิตนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าสำหรับในเวอร์ชั่นที่เป็นละครเนี่ยจะให้อยู่ไหมเพราะว่าตัวละครของแม่นะคะซึ่งเป็นสนมเชียนะคะก็มีความน่ารักเนาะบทก็มีความน่ารักจริงๆในละครก็ไม่อยากที่จะให้ไปไหนเลยนะคะแต่ว่าในนิยายต้นฉบับก็คือจุดเปลี่ยนนะคะที่ทำให้พระเอกเนี่ยรู้สึกว่ามาอยู่กับทางชิงขุยด้วยแบบทุกอย่างมีชิงขุยเป็นจุดที่พึ่งทางใจอยู่จุดเดียวแล้วจริงๆก็คือตอนที่เสียแม่ไปด้วยน้ำมือของราชินีนะคะของดินแดนสนธยานี่แหละค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูว่าเนื้อเรื่องในละครมันจะเป็นไปทางไหนนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็เป็นพอแบบว่าเป็นน้ำยาเนาะให้ดูละครได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะคะเรื่องนี้มีอะไรอะไรให้ดูแล้วก็ดาราที่เล่นก็สามารถที่จะประคองบทบาทของตัวเองออกมาได้ดีทีเดียวนะคะแล้วก็สำหรับนะคะคู่เราก็เห็นกันแล้วนะเนาะชัดเจนเนาะไม่ว่าจะเป็นดินแดนหิมพานต์นะคะก็ องค์ชายสัตว์นะคะที่เป็นสุนัขน่ารักนั่นน่ะ <laughs> จริงๆแล้วเขาเป็นหลางนะคะหลางก็คือหมาป่านะคะแต่ว่าเราเห็นทีไรก็จะเป็นสุนัขน่ารักตัวเล็กๆตลอดเวลานะคะและยิ่งตอนที่เขาใส่แพมเพิร์สด้วยอ่ะไอตัวซับฉี่นะคะก็ <laughs> สนุกไหมมันจี้อะค่ะระดับองค์ชายนะระดับองค์ชายของดินแดนหิมพานต์นะคะซึ่งก็แน่นอนว่าก็คงคู่กับจืออู่นะคะส่วนทางด้านของชิงเหิงของพวกเรานะคะก็ดูว่าคือจริงๆแล้วเซียนผักชีนั่นน่ะเป็นเรื่องราวของการแต่งขึ้นมาใหม่เนาะไม่รู้ว่าจะยังไงต่อไปนะคะแต่ถ้าตามนิยายต้นฉบับคือไม่ได้คู่กันนะคะเพราะว่าเซียนผักชีน้องคนนั้นก็ไม่จริงๆไม่มีบทบาทอะไรเลยอะเอาง่ายๆนะคะแต่นี่ก็เป็นอาจจะเป็นตัวละครที่อยากจะดันนักแสดงหญิงท่านนี้ขึ้นมาเพราะก็น่ารักเช่นเดียวกันเนาะก็ให้มีบทบาทนิดหน่อยนะคะแล้วก็ให้มามีเส้นแนวอารมณ์กับชิงเหิงน้องชายของเซาเตี้ยนโหยฉินของพวกเราซึ่งก็เป็นดาราชายที่น่ารักนะคะแล้วก็ดูแล้วก็ยังเด็กๆอยู่เลยนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านดูละครอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่รอซับไทยอยู่นะคะรอได้ที่ Monomax นะคะเดือนมีนาคมนี้แหละก็จะได้ชมอย่างแน่นอนนะคะหวานลาไปก่อนสำหรับ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆค่ะสวัสดีค่ะ